เด็กไทยที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พี่จะมาเล่น Blox Fruits นะครับ วันนี้พี่จะมาหาวันนี้พี่จะมาหาคนโลกหนึ่งนะครับ ว่าในแต่ละชีวิตประจำวันของพวกเขาทำอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย ขั้นแรกพี่ขอฆ่าพวกตัวก่อนรู้สึกแม่ง มีคน add พี่มาไว้น้องๆไม่เอาอะ แล้ววันนี้พี่ก็จะเดินทางไปเกาะลิงเพื่อไป ดูว่า เขาใช้ชีวิตประจำวันในเกาะลิงยังไงนะครับผม เออ เสียงพี่อาจจะเบาๆนะเพราะพี่อายคนอื่นนะครับ อืมอันนี้พี่อัดคลิปอยู่บ้านพี่นะเสียงมันเงียบๆนะครับแต่อาจจะได้ยินเสียงทีวีแทรกมานะครับนะเออ อุ้ย ให้พี่ไปเอาข้าวโพดน้องๆ เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปเอาข้าวโพดก่อน โอเคทุกคนพี่กลับมาละ โอเคไป โอเคไปเอาข้าวโพดมาแล้วครับ โอเคเราเดินเกาะกันแล้ว อ่ะเราลองมาดูคนนี้กัน เราจะช่วยเขานะครับคนนี้ อุ้ยด่าพี่แรงเกินไปวันน้องๆ ขอโทษนะครับ วันนี้เรามาดูแชงด้วยนะคะว่าแชงเกิดไหมนะ โอ้แชงเกิดนะครับ คือ เราจะทำการเข้าแชงเลยนะครับผม ไม่ไว้ชีวิตเลย อุ้ยแชงมันจะตามพี่มาแล้ว ตอนนี้พี่ต้องการอีกชีวิตอยู่นะครับ และดูเหมือนว่าจะมีเพื่อนมานะครับ เพื่อนมาขอเสียงครับ โอเคเพื่อนเดินมาทำไมเนี่ย แกล้งเขาสักหน่อยแกล้งเขาสักหน่อยดีกว่านะครับ น่าจะแกล้งหน่อยคงไม่น่าจะไม่เป็นอะไรหรอกมั้งครับ ก็ดูเหมือนว่าพี่ผมเหมือนดูเหมือนว่าพี่ของ เราเนี่ยจะได้ไปเอาโทรศัพท์ไปนะครับ เราก็ทำการ เฮ้ย โอ้ภาษา เฮ้ยเราแกล้งเขาเฉยๆนะครับ อันนี้ไม่ได้สุ่มไม่ได้จริงนะน้องๆอย่าเอาไปแกล้งกันนะครับ อันนี้พี่ทำเพื่อความดีของน้องๆนะเออน้องๆน้องๆก็น่ารักจริงๆนะครับ เออน้องๆน่ารักกันจริงๆใครที่อยากให้ มี เล่นเกมอื่นนะครับคอมเมนต์มาเลยอยากให้เล่นเกมดอก็คอมเมนต์มานะครับผมเออ แต่ถ้าอยากให้เล่นมาครับพี่ก็จะเล่น เพราะถ้าน้องๆขอมาพี่ก็เล่นอยู่แล้วนะ แล้วตอนนี้มันจะมีเพื่อนตามเรามานะครับผมเออ เขาตามมาทำไมเนี่ย อันนี้พี่งงกับเขาจริงๆ เดี๋ยวพี่ขอเล่นสายฟ้าสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ พี่มาเล่นที่เกาะลิงทำไมครับ อ๋อ มา มาสำรวจชีวิตคนโลกหนึ่งหน่อยครับ นั่นใคร อ๋อคนนั้น ทำไมพี่ไม่ไปโลกสองครับ ก็จะไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน โอเค น้องอยากให้ไปก็ไปนะครับเออ พี่ทำดาบใช้ยังไงหรอครับ พี่เนี่ย ฆ่าคนที่มันเลเวลเท่ากันนะมันถึงจะทำได้ครับ วี สอง เออน้องๆนี่น่ารักกันจริงๆขอแต่ความรู้ <laughs> อ๋อทรงผมเอาลองกลับมาแล้ว วันนี้พี่จะฆ่าอาลอง โอเค เออ เออ อาลองมันเก่งนะครับสำหรับใครที่เลเวลไม่ถึงพันนะ ไม่ใช่สิสำหรับใครที่เลเวลยังไม่ถึงพันก็มาตีก็ได้นะครับ นี่พี่แนะนำสำหรับมือใหม่นะสำหรับคนที่เล่น Blox Fruits นะครับผม อันนี้พูดเพื่อความดีล้วนๆเลยนะ โอเคถ้าใครชอบถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า